รามเกียรติ์ ตอน พาลีฆ่าทรพี เมื่อทรพีฆ่าทรพาตายแล้ว ก็เที่ยวไปท้าทายบรรดาเทวดาอื่นๆไปเรื่อย เทวดาจึงหลอกให้ทรพีไปท้าพระอิศวรที่เขาไกรลาศ พระอิศวรสั่งให้พระยาพาลีไปต่อสู้กับทรพี และสาปให้ตายด้วยฤทธิ์ของพระยาพาลี จากนั้นทรพีก็ได้ไปเกิดใหม่เป็นลูกพระยาขอนที่ชื่อมังกรกัน และถูกสาปให้ตายด้วยศรพระราม แต่ทรพีก็มิได้รู้ตัว ถึงแม้จะถูกสาปก็ยังไม่สำนึกตัว ยังคงเที่ยวไปท้าทายพระยาพาลีที่เมืองขีดขิม พระยาพาลีลวงให้ทรพีให้ไปสู้กันในถ้ำ โดยได้สั่งสุครีพว่าหากครบ7 วันแล้วตนยังไม่กลับออกมา ให้เฝ้าดูรอยเลือด ถ้าเป็นเลือดข้นแสดงว่าเป็นเลือดควาย แต่ถ้าเลือดใสแสดงว่าเป็นเลือดตน และจงรีบพาไพร่พลขนหินมาปิดถ้ำเสีย ต่อมาพระยาพาลีได้ฆ่าทรพีตาย ด้วยความยินดี เทวดาจึงบันดาลให้ฝนตก เลือดของทรพาที่ไหลออกมาจึงใส เมื่อสุครีพเห็นดังนั้น ก็คิดว่าเป็นเลือดของพระยาพาลี จึงสั่งให้ไพร่พลเอาหินมาปิดถ้ำ ฝ่ายพระยาพาลีเมื่อฆ่าทรพีตายแล้ว ก็ไม่สามารถออกจากถ้ำได้ จึงไล่สุครีพออกจากเมือง เพราะคิดว่าสุครีพจะมาแย่งชิงเมือง ส่วนฝ่ายทรพีที่ตายไปแล้ว ก็ได้มาเกิดเป็นบุตรของพระยาขอนผู้เป็นน้องชายของทศกัณฐ์ซึ่งครองเมืองโรมคัน กับพระนางรัตดาสูรชื่อว่ามังกรกัน ตามคำสาปของพระอิศวร เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดติดตามและกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ